สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตกัง อะเสวนาจะพาลนัง ปัตติตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะ ปุพเพจะอัตตกุญญาตา อัตตสัมมาปณิทีจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจะจะสัพพจะ วินายโยจะสุวิขิโต สาภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุตตปนัง พุทธาทารัสสะสะโกโห อนากุลาจะอัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ญาตกันนันจะสังคโห อัตตาวัชชินิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อะระติวิทติปาปามัตตปัตตาจะสายันโม อัตถมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คะละโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกันตันตุตา กะเรนะธัมมะสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง อีขันตีจะโสกตวาจะ ตมนาจะสัมภนัง กะเรนะธัมมะสะจัจจา เอตัมมังคลมุตตมัง ปะโปจะธัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พะหุสะโลหิธัมเมหิ จิตตังยะสะนะกัมปติ อโสกังวิชตังเมเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตวานะสัพพนามทิชิยาตา สัพพทาสิทธิงคันฉันติเตสัง คังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวด รัตนปเรียน ยังกันจิวิตตังอัตถวาหุลังวา สักเคสุวาหังรัตนังปณิตังนะโนสมังอิทธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนังวชิคังอะเมตังปณิตัง ชะชัมพัมคาสกามุนีสัทธาหิโตนะเตธัมเมนะสมัตถิกันจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธินานันทริกานะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคลาอัตถสตังสสถาจริยาอะเตนิยุคานิโหนติเตทักขิเนยะทักขิสันตะสาวกาเอตังสุติธานิปัตตหิภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปปยุตตาสมานาหิทาหินะ นิกามิโนโคตมาสมาทหิ เตปฏิตานะอะมัตตาหิวาหะตัทธามุทานุพุติงกัจฉมสนาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนังปุรานังวนังทัตถิสัมภวังพระรัตตจิตายะติเกพระวัสมิงเตขีนะพีชาอะวิรุหัตถหิทา พัทธินติทีรารัตตสัมปติโปอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ สิบสามบทสวด ธรรมบทสหัสวรรค อัตตา หะเวชิตังเสโยยาจายังอัตตลาปชาอัตตทันตตาโอสถะนิจังสัญญาตลาลิโนเนวะเทโวจะคันทันโพนะมาโลสหพัมมนาชิตังปะชะลิตังกะริยา ตถารูปสะ ชันนุนุโต สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิต ภาสิตมัทธังเตนะภควัตตาชนาตาปัสสตาอรหัตตาสัมปพุทเทนะเอตังตุมเหมาอนุสเวนะมาปริมาปรายามา อติกิระยามา ปฏิคันสัมปทาเนนะมากัตตะเหตุมานะเยคะเหมา อากาปริวัตตเกนะมาปฏินิทานัคขติยามาปฏิรูปาตายะมาอะมะโสโนคุรุทยาตุมเมเหอัตตานาวะเมเชยะถะอิเมธัมมาอสุกุลาอิเมธัมมาอะวัชชาอิเมธัมมาวิโนคะระหิตานิเมธัมมาสมัตตาอิเมธัมมา นาอิหิตายะทุกขายะสังวัตติอะถะตุมเมเหอัจฉเหยาถะ ยะถาตุมเหอัตตนาวะยาเนนะถะอิเมธัมมากะสลาอิเมธัมมาอัจฉวัชชาอิเมธัมมาวินูปฏิฐาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสังวัตันติอะทะตุมเมเหอนุปัจจปทาอิ วิเหระเสยถาติ สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวมัปปมายุงอุป นีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเขขะมาโนปุญญานิกะริยาถะสุขาวิหานิอุปนียติชีวมาปมายังชลูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขะมาโนโลกะมันสิงปชาเหตัสสะเปโขโยทะกายเยนะสังยาโมวาจายะอุทาเจตาสา ตังตัสสะเปสตะสุขายะโหนติยังชีวมาโนปะกะโกติปุญญังธัมโมหะเวรักกันติธัมเมจริงธัมโมจะโลติ สมาควาหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกขติสัจจติธัมมจรีสัพเพสักขาราอินัจจาติยาทาปัญญายะสัพปติอัฏฐนิพพาชติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพสักขาราทุชาติ ยาทาปัญญายะสัพปติ อัฏฐนิพพาติทุกเขสะเอสะมัคโคสุวิทยาสัพเพธัมมาอนัตตาติทายะปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพาชติทุกเขอะเสมัคโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัญญกชาดกอปันนกทานะเมเกทุติยังอาหุตังกิกาเอตังตัสสยะเมธาวีตัง คันเหยะอะทันปะกังพะหุงเวสรนังยันติภาตนิวานิจะอะลาลุขะเจยานิมุตตสาพยติทตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารมุตตมังเนตังสารมาคะขมะพัทธุทุกขาปะมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมาจะสัญญาจะสารนังคโตจาตาลิอริยสัจจานิสัมปชายานิปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังอาคัสสะอะจติกะมังอริยัญจะอติคังกังทุกขุปสามะคามินัง เอตังโขสารนังเขมังเอตังสหมุนัตตมังเอตังสารณมามะขมะสะพุทธทุกขาปะมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อะติตังนาวาคเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทิตัมปะหินันตังอัปปนัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัสสะตัสสะวิปัสสติอะหังหิรังปัตตะกุปังตัปปิทามะนูรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอแงไม่ข้องแค้น ในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัปเชวะกิจจมาตัปปิงโกชยามรณังสุเป พึงความทำเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสนะมัจจุนา เพราะว่าความผันเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมมิมีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตปิงอโหระตมานะตันติตัง ตังเวภะกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมิมุติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีเจริญหนึ่งด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภัตติปัจจกเวคปถะ ชราธัมโมมหิชรังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความแก่ไปไม่ได้ พยาธิงธัมโมมหิพยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความเจ็บไปไม่ได้ มรณังธัมโมมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมเปหิ นานาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมะกะโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสามิกาลนังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโท เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมของกรรมนั้นสืบไป เอวันอัมเหหิอภิหังปัจจคเวกัปปะพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปัญญสัมปทังสัพเพเทวมนุษทันตุสัพพาสัมปิติทิยาทานังทัตตุติทิยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรัตตาโหนตุคันจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปเตกานันจะยังพลังอาระหัต ตานันจะเตเหนะรักขันพันธมิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทว ตาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารสิวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลเตถะวิหารมัทะเลเถราจะมัทธานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปสกาคามาจะเทสะ นิคะมาจะอิสราสัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตจะละพุทธาเยปิเตอัตถสัพพวา เตสังชตาตาอัทโวปนาติตา นิกานิกังธัมมวลังปุทีจะเตสัพเพทุกขสะกะโรตุสังขยัง ธาตุจิรังสันตะธัมโมธัมมทารา อะจะตุลาโสคะ โถตุสมัคโควะ อัตตยะจะหิตายะจะอัมเหระกันตุสัพพโม สัพเพปิธัมมะจาริโนวุฒิงสามปะนุเนยะมะ ยัมเมอริยะปะเวติเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปิติทานคาถา ปุญญาสิทานิกตสยานานิกตานิเมตเตจะพิชิโนโหนตุ ตัตตานะปัปปมานะกาเยปิตาคุณวันตจาจะไมหังมาตาปิตายะโท ทิทาเมจะยะทิทาวา อัตเยธัมมะตะเวลิโนสัตตะสันทิติโลกะสมิงเตกุมมาจตุโยนิกาปัจจกะจตุโวกาลาสังฆนันตาภวาภเวยาตัญเยปัตติทานะเมอนุโมทันตุเตสยังเยกิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิวาทยุง มะยา กินานะบุญญาณังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวลาสุขิชีวโนเขมัปปะทันจะปัปโปนตุ เตสาสาลิทันตะ ตุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ขอ แห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาเป็นข้าพของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดกำหนดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบในการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบ การให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายโปรด <coughs> จงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดี ของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริญญาและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีเกิดมีแต่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนา ในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและกำลังจะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระเรียนและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ